สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ติ่งให้สุด
ติ่งให้สุ ด
เอ้ย้
เย
วันนี้
ต่อเนื่องใช่
T M I
R อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนสำหรับ อี พี ที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็คือก็จะเป็น Behind the Scene ของ My Treasure นะคะ ก็คือแบบ อี พี ก่อนหน้านี้เป็น TMI แล้วก็คือเราได้ดูทั้ง Behind the Scene ของ chap หนึ่งเอ้ย chap สอง chap สามนะคะ แล้วก็แบบเป็นเป็นการถ่าย photo shoot เออเป็นแจ็คถ่ายแบบเวอร์ชันแจ็คเก็ตอะไรอย่างงี้โน่นนี่นั่นไปนะคะสำหรับ
เออ
อี พี นี้เราก็จะมาดู Behind ของ
My Treasure
My Treasure ชอบมากเลยอะอยากเห็นว่าแบบจะมีฉากเค้กนั้นปะว่าแบบเราชอบฉากเค้กอะ
เราชอบทุกฉาก
เออ
เราชอบทุกฉากเลยจีจีเออคือคือแบบดีเนาะคือปกติอะถ้าเป็นวงอื่นๆเวลาเขา behind เขาก็จะเป็นแบบ behind เลยแต่อันนี้คือแบบ TMI คือก็เป็นคอนเทนต์รายการอย่างหนึ่งเออของ
เออ
TREASURE อะคือแบบ
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่า Behind ของ TREASURE My TREASURE นี้จะเป็นยังไงไปเลยจ้า
ตูดุม
อ๋อฉากพี่ซอกปะเนี่ย ตึก
แต่
แต่แต่เปิดด้วยจองอูนะ
แต่มีจี เออแต่มีจองอูออกมา
ล่าสุดจับเครื่องบินกินแล้วจ้ะ
ฉากพี่ซอก
마이 TREASURE. 네, 그죠? 정규 앨범 네. 뮤비 촬영 현장에 나와 있는데요. 아사 형이 지금 촬영에 들어갔기 때문에
เป็นไรก่อน
พี่จุน
아사 형이 찍는 거 한번 습격해보도록
พี่จุนนี่ alert แบบอุ้ยชอบอ่ะชอบฉากอาซาฮีมาก
โอ้ ย ได้ยินเสียงแควกอ่ะ
좋아! 멋지다.
ชัวร์
เออ
ช่วยชอบชอบ
지금 가야 돼요. 지금 가야 돼요. 저, 저희,저희도 빠른 촬영으로 빨리, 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 빠르게 갈게요.
ไปไปพักแล้วพักแล้ว
오늘 아니 뮤비에 임하는 소감 마이 TREASURE 많이 사랑해주세요. 맞아요.
เออ
อาจจะ
My Treasure My Smile อุ้ยฉากท่านชายทั้งหลาย
ฉัน
저희 임
อยากเป็น
อยาก
원이 랑 굉장히 비슷한 느낌이거든요.
ปรินค่ะ อยากเป็น princess เลยค่ะ
그죠? 이런 거 입 어보신 인생 처음 아니에요?
ฉันอยากใส่ชุดราตรีแล้วเขาไปโค้งเขา
인 생 처음 아 닌데요? 언제 입었어요? 어릴 때요.
ของใครคะ
네,
ได้
ได้โปรด
처음
โปรดค่ะ
เต้นรำกับฉันเถอะค่ะ
그다음에 새로 열두 명이 맞췄잖아요. 그러니까
ไม่ไม่ใช่แบบ TREASURE มาโค้งเรานะเราจะไปโค้งเอง
เออเออเออ
약간
ท่านชายคะ
동화책 주인공 같아요. 맞아요. 숲에서 만난 요정 이 날아가는
ให้เกียรติดิฉัน
ฉันเลือกคุณค่ะ
요정을 봤어 요.
<laughs>
다시 돌아 온
แต่แต่ซึ้งแหละจบแต่ซึ้งแหละ
코너 속의 코너죠.
อืม
왕자인 것처럼 자기를 소개하기.
아.
저 같은 경우는 이제 멤버들의 사랑을 독차지하다 보니까 보성 예고의 왕자
어.
이런 느낌이죠.
저 같은 경우에는 이 제 꿈나라의 왕자.
อื้อหือ อื้อหือ
제가 꿈꾸는 걸 좋아 하는데 꿈에서도 범죄할 수 있지 않습니까?
ปริ้นยาดำ
여러분 지금이 다 꿈속입니다. 여러분 지금 빨리 깨 셔야 돼요.
เอามงกุฎมา
여러분 지금 자고 있는 거예요, 지금? 저는요 영국에서 온 카네모토 삼세입니다.
ของโยชินี่แบบแบบเป็น
왜요?
เป็นอะไรอ่ะ
ทักซิโดปะ
저는
เออ
ระบายหลัง
저는 그 왕자 하겠습니다. 아, 그 왕자? 네.
ปริ้น
อืม
여러분들이 생각하고 있는 그 왕자.
ค่ะจีฮุนปริ้น
오.
ปริ้นจีฮุน
TREASURE 메이커 분들의 사랑을 듬뿍 받은
ได้โปรด
TREASURE 메이커 분들의 왕자.
แต่นอนกับฉันเถอะค่ะ
그럼 TREASURE 메이커 분들은 모두 도영이 팬이네요?
아
설명하세요 빨리.
그거 아닌 것 같아요. <laughs> 마시오 삼세님, 본인은 어떤 왕자인 가요?
โอ้คุณ
มาชิ
소개해 주세요.
นิน
시골의 왕자. 왜 시골의 왕자예요? 네.시 골에서
อะไรเก็บอะไรไว้ในนั้นลูก
마이 트레저에서 저희 왕자들의 모습을 기대해주세요. 왕자들의 모습은 삼 초 뒤에 납니다. 일, 둘, 셋.
ชอบแบบชอบความระบายที่ข้อมืออ่ะ
ของเออระบายระบายคอระบายอกระบายอืม
เขาร้อนแหละ
อ้าฉากเค้ก
두 번째 날. 네. 네.
มันเค้กจริงเค้กปลอมอ่ะกินได้บอก
요시 형 개인신인데요. 와우. 보시면 네. 요시 형이 저 중 간에서 저렇게 멋지게 있는데요.
เดี๋ยวนะ ถ้า
มัน
여기 세트가 케이크
ถ้าเค้กจริงแล้วใหญ่ขนาดนี้ก็คงเลี้ยงทั้งบอจ้ะ
케이크 동상 이죠. 케이크 동상이에요. 아, 동상이구나.
ทั้งประเทศ
เออ
오.
ไม่มันดูน่ากินมากเลยกิน
อืม
เขาอาจจะ
ขึ้นเค้กใช่ปะเนี่ยอ่ะค่อยๆต่อนะคะค่อยๆค่ะ
จับไหล่แล้วต่อ
มีโดนด้วย ชอบรูปยิ้มอ่ะชอบล่มยิ้ม
어, 어, 안녕?
หิมะตก
어, 내 친 구
หิมะตกแหละ
정박이야, 정박.
ไปเอามาจากไหนอะ
ลำบาก
ตกไม่หยุดแกหัวพี่เต็มไปด้วยนี่หมดแล้วนะ
침 마셔. 침 마셔. 어, 어, 여기
โอ้
침 맞는데
รับรักเลยรับรัก
โรมิโอจูเลียตปะแก
너무 높아요.
รับรัก
ปีน
갈게요.
เออ
옆으로 와. 우리 학교
อุ้ยสร้อยสวย
전학 와가지고 많이 힘들 테지만 걱 정하지 말고 오 늘 일 교시 수업 잘 듣고 알겠지?
อ่ะยังไม่หยุดเล่นจ้ะ
갈게.
ดีนะน้องไม่ทำอย่างเงี้ย
โรยเกลือ
자, 여러분, 현재 저희가 촬영하고 있는 곳은 교실인데 요.
ตึ๊ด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 
그냥 교실이 아니에요. 보시면은 일단 조명부터 예사롭지 않죠? 휘황찬란합니다. 책상과 교과서가 어지럽혀져 있어요. 무엇이냐?환 상 속에 있는 교실입니다.
สิบสองคนแต่ดูแบบ
환상 속에.
ดูไม่เยอะเลยเนาะ
อืม
มันเหมาะมันแบบอืม
Only one treasure
지금 이 시간에서 마트레저 뮤직비디오 촬영을 모두 끝냈습니 다.
เย
เย้ได้เสร็จแล้
오늘 촬영
้
ว
한 소감 멤버들. 또 하나의
มันเลอะจังวะ
TREASURE. 와, 진짜요? 추억이 생긴 것 같아서 너무 좋았습니다. 행복한 노래로 행복하게 마무리 지었고요. 저희는 이제 무대에서 찾아뵙도록 하겠습니다.
행복하게
안녕.
안녕 โอ้ย
This time 너무 funny time이었어요. 트레저 메이커 여러분들 도 즐거워 셨으 면
อ่านูน่าคนนี้ค่ะ
계실 것 같아요.
เติมปากให้ช่องว่างหน่อย
될 것 같아요. 다음 코스로 바로 넘어가면 될 것 같아요. 행복의 갈증을 느껴버려. 오아시스 필요해 하 늘에
เออเออ
그래도 제가 가장 열심히 활동한 게 재 영이.
ในอนาคตข้างหน้าสักวันเราอาจจะได้เห็นแจยอนเดบิวต์เป็นแรปเปอร์ <laughs> โดยมี
끼 영상. 하나,
เทรยอนซอกเป็น mentor ส่วนตัวให้
คุณ
한 시간 남았어요.
น่ารักมากเลย
อ้าวจบแล้วเหรอ น้อยจัง
เออมันมันแบบ
My Treasure มาแล้วนะ
มันตัดจบได้แบบฉันอยากดูต่ออ่ะ
เออ
ฉันอยากดูอีกอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูอีก
อี พี ที่สิบแปดต่อกันเลยจ้า
จ้าเว้เว้เว้
여러분들 안녕하세 요.
อ๋อ
트레저의 지훈입니다.
ซีจีฮุน
오 늘 삼월 칠일 제 첫 인기가요 엠 씨가 되는 날인데요.
เพิ่งตื่นมาน่ะ ฉันอยากได้กระเป๋า
จีฮุนเป็น
일단 되게 설 레요.
ใบนั้น
เมนซี
제가 뭔가 무대를 하러 가는 게 아닌 거에 대해서 신기하고
ที่เราทำดีแอคไว้
멤버들 이랑 좀 떨어져 있으면 많은 허전함, 허전함을 느끼지 않나. 제가 좀 일한 지 얼마 되지가 않아서 또 인기가요 가면은 텐션이 점점 올라갈 거기 때문에 그럼 인기가요에서 만나는 걸로 합시다. 화이팅!
ไฟติ้งจีฮุน
짜잔!
อ๋อ
오늘 지훈이의 첫 오늘 엠씨 데뷔 무대 인데
อืม
พี่ซอกมาเซอร์ไพรส์เหรอ
멤 버들은 인원 수 제한 때문에 다 못 와서 제가 대신 대 표로 왔습 니다.
หน้าตาคือสิบเก้าเป็นตัวแทน
지훈이 몰라요. 근데 지훈이 가 첫날 와달라고 계속 쫄랐단 말이에요, 저 한테.
อ๋อก็คือว่าทั้งวงมาไม่ได
제 가 깜 짝 surprise 오게 되었 습니다.
้
ก็เพื่อความปลอดภัยด้วยแหละมันเรื่องช่วงโควิดด้วยไงพี่ซอกก็มาเป็นตัวแทน
อืม ยองยอง
제가 오 늘 소개할 제품은요,
ยองยอง ยองยอง
색깔 이 네 개. 그 이걸 사구라고 하잖아요.
ผู้ชายที่ถือดอกไม้
여기 보 면은
อ๋อเห็นแล้ว
<laughs>
누구세요?
제가 아니면 누가 시키겠어요?
도영이도 엄청 오고 싶어했어. 도영이 왠지 어디 숙소에서 자꾸 엿보더라고요. 그래서 오늘 이제 지훈이가 이제 들어있을 거니까
อยากดู เป็น manager
เป็น manager
เมเนเมเนโอ้ยผัก ต้องช่วยถือ
필요한 거 있 어?
뭐 아, 저요?
ของ
어, 바나나.
กิน
그
กล้วย
กล้วยชาเย็นไข่ปิ้งลูกอม
อืมไข่ปิ้งลูกอม มัน มันเข้ากันเหรอ
핫게를 사주세요.
갔다 올게. 어, 걱정 마. 안녕하세요. 여기 찜질방 계란 있어요?
มีด้วยว่า
นี่ค่ะ
자, 이제 나가서 아이스티랑 바나나를 사오도록 하겠습니다.
สั้น
ก็คือโรงอาหารไม่ได้มีทุกอย่างไงก็ต้องแบบ
아, 또 근 데 진짜 약간 좀 기분이 묘 하 네요.
ออกไปข้างนอกด้วย
지훈이가 언제 이렇게 다 커서 우리 부 산 꼬 맹이가
เป็นคุณแม่ที่แบบ
열심히 할 애기 때문 에 저는 걱정이 안 돼요.
ระลึกถึงตอนลูกเป็นเด็ก <laughs> คุณแม่คุณแม่
아이씨, 빠는데
กล้วย
사탕이 여기밖에 없네요. 어? 팩밖에 없는데? 뭐 알아서 잘 먹겠죠 뭐 지훈 이.
ใช่เป็นลูกอม
오케이.
ชาเย็นชาเย็น
이 제 아이스티만. 아,
เหนื่อยแล้ว
อ้าว
지훈아
หมดพลัง
힘내라. 너가 하고 싶었던 거니까 잘하고. 그래, 너가 아니면 누가 엠씨를 하겠어.
โอ้
박지훈이 짱이지.
ย
지훈이 어머 님,
ถ้าไม่ใช่นายอ่ะใครเป็นเอ็มซีได้โอ
우리 지훈이 이렇 게 잘 크고 있습니다.
้
지훈이 걱정 안 하셔도 될 것 같아요.
ย
하하.
네, 여기서 질문. 레몬이냐 복숭아냐? 그런 게 있어. 그런 게 있었어? 복숭 아 있어.
เดาถูก
แล้วพี่ซอกพี่ซอกกินกาแฟไง
석 세스야?
아, 괜찮아요. 저 복숭 아
เออ
แล้วแบบไปไม่ไม่
에너지 너무 맞습니다.
자,
ซื้อ
ต้องไปสั่งชา
오늘 자 열 시 반에 산업 들어가고
열 시 이십 분인 거예 요?
아, 열 시 이십 분?
제가 매니 저인 거 죠?
สิบโมงเหรอ
아니죠, 아니죠. 이제 제가
เฮ้ยแสดงว่ามันต้องเช้ามาก
มันก็คือแบบถ่าย
아, 그죠.
เลย
이제 파악해서 이제 remind 해주세요.
ก็เช้าว่าถ่ายล่วงหน้าไง
인수인계 받은 거죠.
เออ
แบบ
네, 인이어 끼실게요.
น่าจะแบบถ่ายไม่แล้วรายการ on อะประมาณบ่ายโมง
가수 출신이라면서요?
아, 마, 아,
บ่ายโมงเรา
전생이, 전생이. 제 시대 때는 이런 거 없었거든요. 네.
คือเขาเร็ว
เกือบห้าโมงเย็นอะเออเรากับเราสองชั่วโมงบ่ายโมงครึ่งมั้ง
อืม ล้า
เอออินกีอ่ะ
มากคือ
อุ้ยน่าจะมีเอ้ยน่าจะมีสอง part ด้วย part ที่แบบเป็น
어?
ถ่ายถ่ายเนี้ย
이야.
special stage
아, 괜찮아요.
อืม
special stage เราก็มี เอ็ม วี Reaction นะคะทุกคนมี Reaction นะอย่าลืมไปดูนะคะทุกคน
ใช่
อ๋อไม่ได้
ก็คือว่าเมเนแบบเมเนเมเนอ่ะ
คุณเมเน่ เออ
โอ้ยเมเนเลยอ่ะโอ้ยน่ารักอยากไปเป็นเมเนให้อ่ะ
현석이 형도 응원하러 와주고 그래서 긴장이 덜 됐습니다. 부 담이, 부담감이 덜어졌어요.
좋 아.
오늘 와줘서 정말 감동입니다.
อ่ะทัดดอกไม้
제가 이 힘을 받아서 생방송까지 열심히 잘 해보도록 하겠습니다.
เพื่ออะไรวะ
예, bro.
이제 현석이 형도 가고 이렇게 기다리고 있었는데 제 에스 비에스 인기가 요에 육종 매점
จ้ะ อ๋อถึงรายการสดไปอยู่คนเดียว
있거든 요. 저에게 선물을 주셔가지고 제가 너무 감사한 마음에 자랑하려고 제가 카메라를 켰습니 다.
แล้วรายรายการสดถ้าเทียบเวลาเกาหลีก็น่าจะประมาณห้าโมงอ่ะห้าโมงครึ่ง
비 연도 군것질, 연 어랑 이건 참치 랑
แล้วมาตั้งแต่สิบโมง
돈 가스 랑 이거는 딸기
ไม่ใช่สิบโมงตั้งแต่น่าจะหกโมงอ่ะเออ
ก่อนน่าน่าจะก่อนสิบโมงแต่งหน้าแต่ง
ถ่ายเออ
이거 안 팔지 않나?
ตัวอะไรเงี้ย
없는 메뉴잖아요.
เหนื่อยมากนะน่ะ
제가 사랑의 활동할 때 매점을 갔던 적이 있었는데요.
อืมเมนูพิเศษสำหรับเอ็มซี
그게 없는 메뉴거든요, 이게 다. 진짜 감동 이에요.
จะกินอะไรดี
어 떻게 해야 될지 모르겠어요.
เยอะมาก
어, 지훈님 이 인기가요 엠 씨 데 뷔를 축하드려요.
อวยพรด้วย
맛있게 먹고 나머 지 남은 엠씨도
เดบิวต์เป็นพิธีกร
첫방도 열심히 하도록 하고 오늘 정말 감사합니다. 이번 주 일요일 확인해 보겠습니다.
อืม
이제 곧 저의 첫 엠씨 시작됩니다. 여러분들 긴장되네요.
อืม
화이팅 하겠습니다.
ตื่นเต้นตื่นเต้น
생방을 하러 가는데요. 생방송 잘하고 오겠습니다. 오늘 생방송도 화이팅하고 생방송 응원해 주셔서 감사합니다. 잘 지켜봐주세요. 화이팅!
ปาร์ตี้
안녕하세요.
คือพ็อปคือกระเป๋าอ่ะ
생방송 에스비에스 인기가요. 다음 주 일요일에도 어디 가요? 다 같이 인기가요. 모두 모두 안녕.
เก่งมาก
사월 칠일 지훈이의 첫 엠씨 성 공적으로 마쳤습니다.
ครับ ครับ
예. 오늘 와준 현석이 형 바쁜 스케줄이었지만 오늘 와줘서 정말 감동했고요. 그리고 오늘 인기가요 엠씨 하면서 성공적으로 잘 마무리한 것 같아서 정말 다행이고 기분 좋게 집 갈 수 있을 것 같아요. <laughs> 여러분들 지훈이가 엠씨 하는 일요일 인기가요 꼭 본방사수 해주세요. 일요일에도 어디 가요? 인기가요.
ติดติดติดเออดูดูดูแน่นอนดู
อืมก็คือนอกจากพวกเราจะได้เห็นพี่จีฮุนหรือว่า Member TREASURE ในอ่าคอนเทนต์อื่นๆแล้วเราก็ในวันอาทิตย์
อืม
เราก็จะได้เจอพี่จีฮุนในรายการอินกิกาโยวันอาทิตย์ทำอะไรกันคะทุกคน
ดูอินกิกาโย
โยไงคะเฮ้ยน่ารักอ่ะดีอ่ะใช่ปะ
คือดีมาก อย่าลืมไปดูกันนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปดูที่เราทำ react ไว้ด้วยนะเออ
ใช่พวกเรามี Reaction ต่ออ่า Special Stage เอ็ม ซี ของอ่า stage แรกของพี่จีฮุนด้วยฝากด้วยนะคะ
ใช่
ยังไงก็แบบย้อนกลับไปดูได้นะจ๊ะ
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
วันอาทิตย์ทำอะไรกันทุกคน
ดูอินกิกาโย